I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับพบกับผมเซียนพีเช่นเคยนะครับผมวันนี้ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ มีบอลแบบว่า เล็กๆน้อยๆนะครับมาให้ เป็นแนวทางนะครับผม ก็เดี๋ยวย้อนมาที่เมื่อวานครับ ที่ให้ไปสี่คู่นะครับผม ก็จะเป็นทางด้านคู่แรกก็ ต่อเชลซีเปอร์นูลานะครับ ปรากฏว่า เชลซีก็ เสมอนะครับกับวูลแฮมป์ตันศูนย์ศูนย์นะครับส่ง นะครับผมแล้วก็คู่ที่สองก็แมนซิตี้นะครับก็แมนซิตี้ก็บุกไปเยือน นิวคาสเซิลนะครับถล่มนิวคาสเซิลไปศูนย์ต่อสี่นะครับผมถือว่าเอาเรื่องอยู่ แล้วก็คู่ที่สามครับต่อลิเวอร์พูลชูชัยครับลิเวอร์พูลก็บุกไปเสมอกับสเปอร์นะครับ สองสอง แล้วก็มาที่คู่สุดท้ายครับเรอัลมาดริดนะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับคาร์ดิฟครับ ศูนย์ศูนย์ บอลมันอย่างว้ามากครับเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับเบาๆครับวันนี้สี่คู่ นะครับ ก็มาที่คู่แรกนะครับไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับผม เลบานเต้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอ้ค้างคาวนะครับบาเลนเซียนะครับผม เลบานเต้นี่ก็เรียกได้ว่าฟอร์มก็ยังกู่ไม่กลับนะครับเพราะว่ายังเอาชนะใครไม่ได้เลยนะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับขณะที่ฟอร์มในบ้านก็ถือว่ายัง ใช้ได้อยู่นิดนึงนะครับ แพ้สองหนนะตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับแถมยังเสมอได้ทั้ง แอตมาดริดและอัลมาดริดนะครับแล้วก็บาร์เซโลนานะครับสามทีมระดับท็อปของลาลิก้าเนี่ย ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับก็ขาดแค่ชัยชนะเท่านั้นนะครับจึงเชื่อว่ากลับมาเล่นในถิ่นวันนี้เจอบาเลนเซียเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสของเลบันเต้นะครับเนื่องจากเนื่องจากสถิติเกมเยือนของเอ่อบาเลนเซีย ก็ไม่สู้ดีนักเท่าไหร่ครับเมื่อสะกดชัยเจอครั้งเดียวตลอดหกครั้งหลังนะครับประกอบกับทางด้านเลบันเต้เนี่ยลงสนามแบบเลือดเข้าตานะครับเพื่อสามคะแนนแรกในฤดูกาลนี้พร้อมกับก็ต้องทีมตัวเองให้พ้นจากโซนตกชั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าวัดจากฟอร์มอ่ะซึ่งใครก็ยากจะบุกมาชนะนะครับบวกแบบการเป็นเจ้าบ้านนะครับต้องการปลดล็อก สามคะแนนนะครับราคานี้ผมให้ ลองเลบันเต้เจ้าถิ่นพาวินลุยดี ก็คู่ที่สองครับมาที่แชมเปี้ยนชิพครับฟูแล่มนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมผมผม ก็ บอกเลยว่าหากเกมนี้ฟูแล่มเนี่ยยังไม่สามารถปลดล็อกเก็บสามคะแนนได้อีกเนี่ยมีหวังเสียตำแหน่งจ่าฝูงได้เลยนะครับในสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าอันดับสองอย่างบอร์นมัธเนี่ยก็ไล่ตามคะแนนมาติดๆแล้วนะครับ จริงอยู่ที่สี่เกมลีกหลังสุดจะแบบ จบแบบเจ้ารวดนะครับ แต่อย่างน้อยสามแมตช์ท้ายก็ยังสามารถผลิตสกอร์ได้อยู่แถมมีเกมลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ในด้านของฟูแล่มนะครับ ส่วนทางด้านของเชฟฟิลด์เนี่ยที่ล้างสนามร่วมๆประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะครับ แม้ผลงานจะเริ่มดีขึ้นและกลับมาเข้าทรงเดิมได้อีกครั้ง แต่ สาม ครั้งที่กำชัยได้ก็เป็นการพบกับทีมเรดดิ้ง บริสตอลซิตี้ คาร์ดิฟนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามาตรฐานกับชื่อชั้นรวมไปถึงฟอร์มการเล่นก็ เข้าขั้นแย่แทบทุกทีมนะครับใน สาม ทีมที่พูดมา ฉะนั้นเนี่ยการเผชิญหน้ากับจ่าฝูงของจริงแบบนี้โอกาสรอดกลับออกไปแบบมีแต้มก็คง น้อยนะครับ เกมนี้ผมแนะนำให้อยู่ต่อรับทรัพย์นะครับ ฉะนั้นต่อฟูแล่มสะบัดธงลุย ก็มาคู่ที่สามนะครับ ไปที่เซกุนด้านะครับ ลาลิก้าสเปนต่อนะครับ ลูโก้นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลเมเรียนะจ๊ะ อัลเมเรียนี่งานละเอียดกว่าเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่ากำลังอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์เพื่อเพื่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลาลิก้าสเปนนะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ฟอร์มจะร้อนแรงกว่าชาวบ้านนะครับ ด้วยการชนะ แปด จาก สิบ หลังสุดในลีกแบบไม่แพ้ใครเลยนะครับ แล้วก็ผลิตสกอร์เป็นกำเป็นกอบเป็นกำเนี่ยรวมทั้งสิ้น สิบเก้า ประตูเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าเดินหน้าล่าตาข่ายอย่างแท้จริงนะครับ ด้วยสภาพความพร้อมก็อยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์ไม่มีปัญหาเข้ามาเข้ามาเล่นงานใน ในตำแหน่งของแกนหลักนะครับ นอกจากกองหลังตัวเก่งที่ติดโทษแบนเท่านั้นนะครับ สอดคล้องกับทางด้านลูโก้เนี่ย ปัจจุบันอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียง สี่ คะแนนเท่านั้นนะครับ แม้ผลงาน สี่ เกมลีกท้ายเนี่ยจะยังไม่แพ้ใคร แต่ก็เป็นการเสมอรวดทั้ง สี่ ครั้งนะครับ และจุดอ่อนเดิมของลูโก้เนี่ยก็คือเกมรับนะครับที่พลาดกันง่ายนะครับ มักจะแจกจ่ายให้คู่แข่งเป็นประจำนะครับ เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แล้วเนี่ยดูยังไงก็เป็นทางด้านเอกอัลเมเรียที่จะมาบุกมาชนะนะครับ เกมนี้แนะนำต่ออัลเมเรียไม่รอลงอาญาลุย ก็ทางด้าน คู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สี่ครับมาที่ ลีกฮอลแลนด์สองนะครับ เยาวชนอาแจกนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฮลมอนด์สปอร์ตนะครับผม ก็บอกได้เลยว่าเกมนี้เฮลมอนด์สปอร์ตก็ตกเป็นรองในทุกๆด้านนะครับ แต่ว่านัดล่าสุดก็ปลดล็อกกลับมาคว้าชัยได้เป็นหนแรกในรอบสิบนัดนะครับ ก็มันถือว่ามีผลกระทบต่อทีมเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทริปเยือนคราวนี้ก็เล่น ก็เล่นได้ตามฟอร์มเดิมเหมือนนัด ถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิมเหมือนนัดที่แล้วนะครับ ก็มีลุ้นอยู่ไม่น้อยนะครับ ในขณะที่เยาวชนอาแจกเนี่ย ก็คงจะใช้เกมนี้ระบายความแค้นนะครับ หลังจากเกมล่าสุดก็ตามได้เพียงแค่เสมอเท่านั้นนะครับ แต่จุดที่น่าเป็นห่วงก็คือช่วงหลัง เยาวชนอาแจกเนี่ยผลิตสกอร์ได้น้อยลงเอามากๆนะครับ แทบจะไม่ถล่มประตูคู่แข่งเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ผมว่ากับราคาที่เปิดมาให้ เยาวชนอาแจกเนี่ยต่อ หนึ่งจุดห้า เนี่ยแบบนี้มันน่าจะสูงเกินไปหน่อยนะครับ กับผลงานในตอนนี้นะครับ ถ้าเทียบกับผลงานนะครับ เชื่อว่านัดนี้ถ้าผู้มาเยือนเล่นในแบบนัดที่แล้วนะครับ ก็เตรียมตัวรอรับซับไปเลยนะครับ เกมนี้ลองเฮลมอนสปอร์ต win win ไปดิลุย ก็สี่คู่ที่ให้ไปวันนี้นะครับ นัดแรกก็คู่แรกก็ลองเลบันเต้นะครับซ่าในบ้านแน่นอน ต่อฟูลแลมรับซับนะครับผม ก็ต่ออัลเมเรียรับซับอีกรอบนะครับ แล้วก็ลองเฮลมอนด์สปอร์ตครับบอกเลยว่ารวย ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามกันได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาที่ เอส แอล บี เอส สามสิบ นะครับผม มีทีเด็ดให้หนึ่งตัวเน้นๆนะจ๊ะ ลุยสิจ๊ะ